สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้ผมจะมารีวิว ขายรถมีโอครับ รถมีโอคันนี้ไม่มีเล่มครับ แต่สภาพ น่าจะ 80% ได้ครับ เครื่องยนต์เช็คใหม่ครับฟิตเครื่องใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ครับ เช็คระบบไฟทั้งคันครับไฟออกทุกจุดครับแต่ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟสูง ไฟหน้าสูงต่ำไฟท้ายไฟเบรกครับออกหมดครับเบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ครับสตาร์ทมือครับ สตาร์ทมือติดง่ายๆครับผม เหมาะสำหรับขี่รถขี่บ้านนอกครับอ่ะเพราะว่ารถคันนี้มันไม่มีเล่มครับ ตอนนี้ผมจับรถไม่มีเล่มมาครับจับรถราคา ไม่แพงมากครับแล้วก็มาซ่อมครับมาฟิตเครื่องใหม่ครับ ยางดีครับยางสวยครับ ยางหน้าพอใช้ได้ครับแต่ว่ายางหลังสวยมากครับใหม่ๆครับ สภาพสวยมากครับมีโอคันนี้มีโอตาโตครับ ขายในราคา 5,000 ครับผม ถ้า ใครที่อยู่จังหวัดอุดรครับเพราะว่าผมอยู่จังหวัดอุดร ถ้าอยู่ในจังหวัดอุดรก็ ส่งได้ครับ คิดค่าส่ง ตามระยะทาง ค่าน้ำมันตามระยะทางจริงครับ สมมุติว่า ระยะทาง100 กิโลครับไปกลับก็200รถผม ก็จะหมดประมาณ400ครับ400 บาทครับสมมุติว่า 5,000 แล้วส่ง100 กิโลก็จะเป็น 5,400 ครับผม อันนี้ยังไม่ล้างครับถอดป้ายทะเบียนออกครับ เหมาะสำหรับขี่ คนแก่ขาไม่ดีครับ ไม่ค่อยมีแรงครับหรือว่าจะ ไม่ใช่คนแก่ก็ขี่ได้ครับขี่บ้านนอกครับ ไปไร่ไปนาไปสวนไปวัดไปตลาดครับไปส่งลูกหลานโรงเรียนครับผม คราวนี้ก็จะสตาร์ทให้ดูครับ สตาร์ทง่ายครับทีเดียวติดครับ ตัวนี้สตาร์ทเท้าก็มีครับ ไฟท้ายยังไม่ออกครับ เดี๋ยวเช็คให้ออกครับ ไฟหน้าครับ สูงต่ำมีครับ สูงต่ำปกติครับ ไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวครับ เลี้ยวปกติครับ เหลือแต่ไฟท้ายครับเหลือแต่ไฟหรี่ที่ไม่ออกครับเดี๋ยวก็เช็คให้ออกครับผม ก็ใครที่สนใจก็ โทรมาตามเบอร์ที่ลงไว้หน้าคลิปเลยครับผม ใช้ไปได้ไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่าผมรถคันนี้ผม save น้ำมันด้วยครับ save น้ำมันไม่ให้เปลืองครับ ขี่ได้ไม่เกินประมาณ60-70ครับ แต่ว่า จะประหยัดน้ำมันขึ้นครับ คือเหมาะสำหรับขี่บ้านนอกขี่ไม่เร็วครับผม ถ้าใครที่ขี่เร็วๆก็ขี่ได้ครับ แต่ต้องเปลี่ยนนมหนูใหม่ครับผม เพราะว่าจากนมหนู เดิมมันเบอร์110 108ครับ ผมลดให้เหลือเบอร์90ครับ92ครับผม มันก็เลยบิดได้ไม่เยอะครับ บิดได้ไม่เต็มคันเร่งครับ ไม่มีควันครับผมเงียบๆนิ่งๆครับ สนใจโทรมาเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม